สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพบกับเจ๊แตงจัดให้นะคะ เจ้าของเพจนะคะอีแตนพิจิตรสองนะคะ หรือ อีแตนมือสองร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรานั่นเองนะคะอ่า นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจกดไลค์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้านะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมนะคะ อีแตนคันนี้นะคะนี่ สวยไหมลูกค้า สวยๆเลยนะคะ ค่ะอ่าคันนี้นะคะจัดทำนะคะก็อ่ามารีวิวนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ อุทัยธานีนะคะคันนี้มีเจ้าของแล้วนะ อ่า นะคะรีวิวนะคะ วันนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ หรือให้อ่า ลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่อาจจะสนใจอยากได้อีแตนไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ เผื่อเป็นตัวเลือก เอ่ออาจจะถูกใจนะคะรถอีแตนร้านเรานะคะ สอบถามกันก่อนได้นะคะ ว่ามีคันไหนบ้างนะคะ อ่าคันนี้นะคะถูกติดมัดจำนะคะ มาจากอุทัยธานีนะคะอ่า เอฟ ซี ของช่องเรานั่นเองนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ ว่าลูกค้าสั่งให้แม่ค้าทำอะไรให้บ้างนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปมีรูปนะคะอ่าก่อนทำนะคะ ให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ได้ชมกันด้วยนะคะว่าก่อนทำเป็นยังไงแล้วทำเสร็จเป็นยังไงนะคะ อ่า อ่า ไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งให้เราทำสีนี้เลยนะคะ เป็นโทนดำขอบแดงนะคะ อ่าเราก็จัดทำให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าถูกใจมากนะคะอืม ในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำระบบไฟเพิ่มนะคะ ระบบไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังไดสตาร์ทไดชาร์จครบเลยนะคะคันนี้ ครบเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปรีวิวเรื่องระบบไฟในตอนที่มันมืดๆนะคะ ให้ลูกค้าดู อีกทีนะคะ อ่าในส่วนของตรงนี้ดูรอบคันก่อนเนาะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงหัวหัวปิ๊บต่ำนะคะ ก็คือจะมีฝาครอบนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเครื่องนะคะ ลูกค้ามาพร้อมเครื่องสิบเอ็ดแรงคูโบต้าเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะยังไม่ได้เปิดให้ดูนะ สิบเอ็ดแรงคูโบต้าเลยนะคะ มีฝาครอบด้านหน้าให้เรียบร้อยเปิดปิดได้นะคะ อ่าเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ มีหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นหลังคาผ้าใบนะคะ อ่าติดกระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ อ่าตรงนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ กระบะไม้นะคะ ยาวสองเมตรเก้าสิบนะคะ กว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ ฝาท้ายปิดเปิดได้นะคะ แต่เปิดข้างไม่ได้นะลูกค้าคันนี้นะคะ อ่า เปิดข้างไม่ได้นะคะ เปิดท้ายได้อย่างเดียวนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ยาวสองเมตรเก้าสิบนะคะ ยาวกำลังกำลังกำลังดีเลยนะคะ เพราะอีแตนมาตรฐานเนี่ย มาตรฐานจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบ สองเมตรเก้าสิบประมาณนี้นะคะ อ่า จะจะกำลังบรรทุกได้กำลังเหมาะเลยนะคะ อืม ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ อ่า ช่วงล่างนะคะ คัสซีหน้าสี่นะคะ อ่า คัสซีสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้วแหนบสองชั้นหนาๆเลยนะคะ นี่ดูกันเลยนะคะ นี่ แหนบสองชั้นหนาๆเลยนะคะ อ่า มีโช้คนะคะ มีโช้คให้เรียบร้อยนะคะ อ่า มีโช้คให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ตัวนี้ก็บรรทุกได้นะคะ อย่างน้อยก็อยู่ที่ประมาณสองตันขึ้นอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ อ่า สองตันขึ้นถึงสามตันได้สบายๆเลยนะคะคันนี้ อ่า นะคะ เนี่ยเราก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เป็นสี่เกียร์นะคะ เดินหน้านะคะ ห้าเกียร์รวมถอยนะคะ เดี๋ยวเราจะ มีคลิปการขับ อยู่ในตอนท้ายเลยนะคะ ลูกค้าช่วยดูไปให้จบคลิปนะคะ ดูไปให้จบคลิปนะคะ จะมีรีวิวการขับ รีวิว test เกียร์ รีวิวการสตาร์ท รีวิวระบบไฟนะคะ อ่ะ ให้ดูอยู่ในช่วงท้ายเลยนะคะ อ่ะ ช่วงท้ายคลิปเลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี้เป็นคลิปเริ่มต้นนะคะ ช่วยดูให้จบและกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า ราคานะคะอยู่ที่หกหมื่นปลายๆนะคะ รวมระบบไฟเรียบร้อยแล้ว รวมเครื่องด้วย รวมโครงนะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยนะคะ รวมระบบไฟด้วยนะคะ หกหมื่นกว่าเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อ่า นี่ คุ้มๆเลยนะคะ เราเช็คให้หมดนะคะ ลูกค้า ถ้าไหนไม่ดีเราเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เราก็ส่งช่างเทส ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบ เกียร์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะคะ เปลี่ยนจัดทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า อ่า อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะ ขอวัดความสูงของคอกให้ดูหน่อยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดอยากรู้ว่า เอ๊ะ คอกมาตรฐานเขาสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ วัดเฉพาะคอกเลยนะ ไม่รวมไปถึงพื้นนะคะ จะอยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะลูกค้า เนี่ย เนี่ยเก้าสิบนะคะ ความสูงของคอกนะคะ ที่เราจะบรรจุนะคะ อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะคะ อ่า อยู่ประมาณนี้เลยมาตรฐานนะคะ อ่ารถทุกคันนะคะ โดยมากจะสูงอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสูงจากพื้นนะ วัดความสูงจากพื้นนะคะ จากพื้นถนนเลยนะคะ ประมาณแปดสิบเซนค่ะ ลูกค้า ประมาณแปดสิบเซนนะคะ ความสูงจาก ตัวกระบะรถไปถึงพื้นนะคะ ประมาณแปดสิบเซนอ่า ถือว่าสูงกำลังกำลังใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ กำลังกำลังเหมาะเลย อ่าตรงนี้นะคะ พื้นนี่ไดสตาร์ทนะคะ พื้น อ่าตรงนี้ทำดำเงาไปเลยนะคะ สวยๆเลยลูกค้าถูกใจมากนะลูก ลูกค้าชอบเลยนะคะคันนี้ส่งให้ลูกค้าดูก่อนแล้วนะคะ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ส่งให้ดูแล้วนะคะ ก่อนจัดส่งทุกครั้งนะคะ เราจะมารีวิวอัดคลิปแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูก่อน เป็นการส่วนตัวแล้วทางไลน์นะคะ อืมคันนี้ลูกค้าเอ่อ มาจากช่อง YouTube นะคะแล้ว อ่าโทรมาหาแม่ค้านะคะแม่ค้าก็บอกให้ add ไลน์มาเนาะลูกค้าก็ add ไลน์มานะคะ แล้วก็ได้ทำการ เอ่อติดต่อกันทางไลน์นะคะ สั่งกันตกลงเรื่องราคากันนะคะ และตกลงเรื่องสีสันอ่าเรื่องราคา ให้ทำอะไรให้บ้างราคาเท่าไหร่นะคะพอเอาตกลงกันรู้เรื่องแล้วก็ มัดจำมานะคะอ่า พอมัดจำมาเราก็เริ่มทำให้นะคะ และจะส่งคลิปรีวิวอย่างเงี้ยให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ถ้าถูกใจหรือให้ปรับแต่งตรงไหน ให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนเราก็จัดทำให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่พอไปส่งแล้วลูกค้าจะได้ถูกใจนะคะอ่า ในส่วนของตรงนี้นะคะ มี เรายังมีคันที่ยังว่างนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดจองหลายคันอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์มาได้นะคะ เราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าโทรมาได้นะ โทรมาคุยก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะ add ไลน์มานะคะ add ไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทร อ่าในส่วนของเรื่องการจัดส่งนะคะ เรานะคะจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะอ่าและมีบริการส่งทั่วไทยนะคะ ส่งทุกจังหวัดเลยนะคะ อ่าลูกค้าสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรของเราที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ อ่าวันนี้ขอจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ่าไปติดระบบเรสตาร์ทให้ดูนะคะ นี่บิดกุญแจนะคะ อ่านี่ติดแล้วนะคะ ไม่ต้องหมุนให้เหนื่อยเลยนะคะ นี่ แจ๋วๆเลยนะคะ ระบบเดินสตาร์ทครบ ระบบไฟครบนะคะ เดี๋ยวคลิปคลิปไฟเดี๋ยวจะคลิปท้ายๆคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวลงให้ดูนะ นี่นะคะ เกียร์หนึ่งนะคะ
หนึ่ง
อ่า คลิปนี้จะเป็น test ระบบเกียร์นะคะ
สอง สองนะครับสอง
เบรกเกียร์คลัตช์นะคะ
สอง
อ่านี่เกียร์สองนะคะ
สอง อ่าสอง
ค่ะพื้นที่มันก็จะขรุขระนิดนึงนะคะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะลูกค้า
สองละ หนึ่งสาม
อ่ะเกียร์สามนะคะ
ที่สามนะครับสาม
คลิปนี้นะคะทำขึ้นมานะคะ เพื่อ เพื่อให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าเกียร์เราไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะ อ่า test เรื่องเบรกเกียร์คลัตช์นะคะ อ่าให้เห็นกันไปเลยนะคะ
สามละ สี่
อ่ะเกียร์สี่นะคะ
เร็ว
จะเร็วละ
สี่
อ่ะนี่นะคะ
นี่เกียร์สี่ เร็วมาก
อ่ะ มีสี่เกียร์นะคะ
ห้าถอยหลัง
อ่า ห้ารวมถอยนะคะ เกียร์ห้ารวมถอยนี่เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะ เกียร์ถอยนะคะ
ถอยหลัง เกียร์ถอย
อ่ะ อ่ะเบรก
อึ๊บ
อ่านะคะอ่ะเบรกอยู่ดีนะคะ
เกียร์หนึ่ง
อ่าไปเดี๋ยวคลิปต่อไปไปชมการขับกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้า มีสูงต่ำไหม คล้ายๆมันมีติดดวงนึงกับสองดวงอ่ะ อ่า นี่นะคะ ติดอย่างนี้แล้วก็ได้สองแบบนะคะ ไฟหน้านะ อ่า ไฟเลี้ยวนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ติดครบนะคะ นี่ไฟสวยๆเลยนะคะ อ่า มีแต่ด้วยนะคะ อ่า นะคะ แต่ดังนะคะ แต่ดังไฟติดคันนี้ระบบไฟครบนะคะ อ่า ตามที่ลูกค้าสั่งนะ อ่า ระบบไฟครบนะคะ ได้สตาร์ทนะคะ อ่า นี่นะคะ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะคะ เป็นระบบไดสตาร์ทนะคะ ระบบไฟครบนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ อ่า แต่ดังนะคะ ไฟหลังครบ ไฟหน้าครบนะคะ มอแบตหนึ่งลูกนะคะ ครบเซตเลยนะคะคันนี้ อ่า สวยๆเลยนะคะ